ทีนี้มาดูในเรื่องของการเลือกตั้งกันบ้างค่ะคุณผู้ฟังคะมาดูในเรื่องของการเลือกตั้งกันบ้างค่ะคุณผู้ฟังใกล้จะถึงแล้วด้วยเนาะอีกแค่ไม่กี่วันข้างหน้านี้นะคะไม่ถึงเดือนนะคุณผู้ฟังนะก็จะถึงแล้วกับการเลือกตั้ง นายกแล้วก็สสนะคะคุณผู้ฟังพูดภาษาบ้านเราง่ายๆเนาะคุณผู้ฟังเนาะเลือกตั้งนายกรัฐมนตรีของไทยแล้วก็สสนะคะในแต่ละเขตพื้นที่นะคะซึ่งก็ ล่าสุดนี้นะคะในเรื่องของการหาเสียงนะคะคุณผู้ฟังกกต.ได้ออกมาย้ำนะการนำคนนอกช่วยหาเสียงเนี่ยทำได้นะคะแต่ต้องลงทะเบียนผู้ช่วยตามกฎหมายนะคะแล้วก็จะต้อง แจ้งค่าใช้จ่ายต่อกกต.ด้วยสำหรับใครที่อยากจะหาเพื่อนมานะคะช่วยหาเสียงกันนะคะซึ่งในเรื่องนี้นะคะนายแสวงบุญมีเลขาธิการคณะกรรมการการเลือกตั้งกกต.ได้กล่าวถึงพรรคการเมืองนะคะที่นำคนนอกเข้ามาช่วยหาเสียงเลือกตั้งนะคะว่าการเป็นผู้สมัครรับเลือกตั้งจะนำบุคคลใดมาช่วยหาเสียงเลือกตั้งไม่ว่าจะ ไม่ว่าจะเป็นสมาชิกพรรคหรือบุคลากบุคคลภายนอกนะจะต้องมีคุณสมบัติเป็นผู้ที่มีสิทธิ์เลือกตั้งตามระเบียบ กกต.ว่าด้วยผู้ช่วยหาเสียงเลือกตั้งนะคะเมื่อได้รับการแต่งกายก็สามารถ ช่วยผู้สมัครหรือพรรคการเมืองหาเสียงได้ซึ่งการแต่งตั้งผู้ช่วยหาเสียงมีค่าตอบแทนนะคะโดยจะถูกคำนวณเป็นค่าใช้จ่ายแล้วก็จะต้องรายงานต่อกกต.ให้ได้ทราบด้วยทั้งนี้นะคะในส่วนของการ หาเสียงนะคะคุณผู้ฟัง ผู้ช่วยหาเสียงจะต้องแจ้งกกต.ก่อนหาเสียงหากมีบุคคลที่ไม่ใช่ผู้ช่วยนะคะหาเสียงเลือกตั้งตามที่แจ้งนะคะจะต้องรายงานให้กกต.ได้ทราบทันทีซึ่งนายแสวงก็ได้มีการย้ำนะคะว่าการจะใช้ผู้ช่วยหาเสียงตามระเบียบกกต.จะต้องแจ้งรายชื่อก่อนล่วงหน้าซึ่งส่วนมากผู้สมัคร แล้วก็พรรคก็จะดำเนินการตามนี้อยู่แล้วนะคะแล้วก็มีการเตรียมกันไว้ ตั้งแต่ต้นนะคะซึ่งก็จะต้องมีการเตรียมไว้ตั้งแต่ต้นเพื่อที่จะให้ทันนะคะต่อการ เลือกตั้งในครั้งนี้นะคะคุณผู้ฟังซึ่งก็ในส่วนของจังหวัดบุรีรัมย์ของเรานะคะก็ขอเชิญชวนนะพ่อแม่พี่น้องของเรานะคะชาวจังหวัดบุรีรัมย์ไปเลือกตั้งนะคะสสนะคะ แล้วก็ขออภัยเลือกตั้งสสเนาะแล้วก็ ไปออกเสียงประชามติกันด้วยนะคะในวันอาทิตย์ที่แปดกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเก้าตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกานะคะที่หน่วยเลือกตั้ง ที่ท่านเนี่ยมีชื่ออยู่นั่นเองนะคะก็ตรวจสอบรายชื่อของตัวเองดูนะมีชื่อไหมนะคะขาดการเลือกตั้งไปกี่ครั้งและที่ผ่านมาหรือไม่เคยขาดเลยอันนี้เป็นประวัติติดตัวของเรานะคะคุณผู้ฟังคะในเรื่องของการเลือกตั้งการไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งเป็นเรื่องสำคัญมากๆนะคะเพราะว่าเรามีสิทธิ์เราควรที่จะออกไปใช้สิทธิ์ของเรานั่นเองค่ะ